แม่สีผาแสงทองนะคะ ผู้เอามาก็บ่จื้อนามสกุลเนาะค่ะ แม่สมไม้ศรีบุระก็100แม่สี
เราขายวันนี้อาตมาภาพจะแสดงพระสัทธรรมเทศนา เนื่องในวันบุญข้าวสาก หรือว่าสลากพัด การทำนั้น ก็จะต่างกันเฉพาะการทำห่อข้าวน้อย มายายตอนกลางวัน ตอนข้าวประดับดินนั้นเราจะมาช่วงกลางคืน ให้แก่ญาติของเรา บุญข้าวประดับดินนั้น เราจะมายายในบริเวณวัดวาอารามกำแพงเหล่านี้เป็นต้น ส่วนข้าวสากนั้นยายตอนกลางวัน สถานที่ยายนั้นก็จะเป็นตามรั้วบ้านเรือน รั้วบ้านเรือนของเราหรือว่า ตามท้องไร่ท้องนาของเราเหล่านี้เป็นต้น ความเป็นมาอย่างไรนั้นอาตมาก็ได้ไปค้นคว้า ก็จะมีนิทานอยู่ในเรื่องหนึ่ง ซึ่งตามที่พุทธภาษิตที่อาตมายกขึ้นไว้ณเบื้องต้นนั้น การผูกเวรซึ่งกันและกันอธิบายขยายความว่าเอกังปุรัง ยังมีตระกูลหนึ่ง มีบุตรชายอยู่คนหนึ่ง เพียบพร้อมไปด้วยข้อวัดปฏิบัติหนักในมาตาปิตุอุปถาพ่อแม่ มารดานั้นเกรงว่าลูกชายนั้นจะลำบากในการตักน้ำหาขนฟืนต้มข้าวหุงแกง จึงใคร่อยากที่จะหาสตรีมาเป็นสะใภ้ จึงแจ้งความประสงค์ให้ลูกชายฟัง ฝ่ายลูกชายทราบเจตนาของมารดาจึงห้ามว่า อย่าเลยแม่เอ๋ย ลูกจะขอปฏิบัติมารดา เพื่อเป็นข้าขีรมูล แม่อย่าได้ลำบากกายเลย ชีวิตจิตใจของลูกทั้งหมดนี้ จะขอปฏิบัติเพื่อเป็นส่วนกตัญญูกตเวที ให้แก่มารดา เรื่องงานในป่าในบ้านทำเป็นสะพานให้บรรดาต่าง เรื่องมีลูกสะใภ้นั้นเห็นว่าไม่จำเป็น ลูกพูดกับมารดาเช่นนี้ แต่มารดานั้นหาฟังบาทะของลูกชายไม่ ไปสู่ขอหญิงมาเป็นสะใภ้ เพื่อจะได้ช่วยทำกิจการงาน ช่วยบทสุดที่รัก เนี่ยแม่ไม่ยอมฟังลูก ก็ไปสู่ขอหญิงมาให้เป็นภรรยา ครั้นทั้งสองอยู่ครอบครองประเวณีกันมาแต่หามีบุตรธิดาไม่เกิดเป็นชายหมันหญิงหมัน ภรรยา ใคร่อยาก จะได้บุตรมาสืบสกุลบ้าง จึงพูดกับสามีว่าจะหาอนุพันยามาเพิ่มเติมให้ เพื่อจะได้บุตรธิดามาสืบสกุลของเราบ้างภรรยาคิดอย่างนั้นฝ่ายสามีปฏิเสธไม่ยอมรับอนุพันยา เท่าที่มีอยู่ก็ซาบซึ้งตรึงใจ ยากที่จะหาหญิงอื่นมาเปรียบเทียบได้ สามีว่าอย่างนั้นแต่ภรรยาหายอมไม่ ไปสู่ขอหญิงตระกูลหนึ่ง มาให้ฝ่ายสามีก็จนใจ ยอมปฏิบัติตามเจตจำนงของภรรยา ครั้นทั้งสอง อยู่สังวาสสมัคร ร่วมกันมาก็ตั้งครรภ์ ภรรยาน้อยตั้งครรภ์ จึง แจ้งให้ภรรยาหลวงทราบว่าตนเองตั้งครรภ์ทีนี้ภรรยาหลวง มีความคิดหึงหวงขึ้นมา ภรรยาหลวงคิดว่า ถ้าเมียน้อยมีลูกสามีก็จะรักเมียและลูกเป็นเหตุให้เหินห่างจากเราไป ดังนั้น ภรรยาผู้ใหญ่จึงปรุงยาให้ภรรยาน้อยรับประทานทำลายครรภ์ตกไป ครั้นต่อมาที่สองภรรยาน้อยก็ตั้งครรภ์อีกภรรยาผู้ใหญ่ก็ทำลายครรภ์ตกไปอีก ครั้งที่สาม ภรรยาน้อย เข้าใจว่า ภรรยาผู้ใหญ่ทำลายครรภ์ตกไปทั้งสองครั้งครั้งที่สามไม่บอก จึงได้ลูกสืบตระกูล นี่นะ ทั้งสองต่างผูกเวรซึ่งกันและกันครั้นจะมีการนานมาทั้งสองก็ ละจากชาติอันเป็นมนุษย์ ละจากชาติอันเป็นมนุษย์นั้นนะ ภรรยาหลวงนั้นไปเกิดเป็นไก่ ภรรยาน้อยไปเกิดเป็นแมว ทั้งสองก็จะเดินใหญ่ขึ้นมานางกุณฑธิดาก็โตเป็นสามีแล้วทีนี้ มีสามีก็มีลูก พอคลอดลูกออกมาครั้งใด นางยักษินีก็ไปจับมากินทุกครั้งไป เนี่ยจองกรรมจองเวรกันวาระสุดท้าย นางกุณฑธิดานั้น เข้าใจว่า ออกลูกอยู่ที่ตระกูลผัว นางยักษ์ใหญ่มาจับไปกินทุกครั้งไปอย่ากันนั้นเลย เราจะไปคลอดที่ ตระกูลเราคือเมื่อออกกี่วันพ่อวันแม่ พอนางคิดดังนั้นก็ทำตามความคิดของตนเอง ขอดท้องแก่ห้อมสิออกกระส่วนผัวให้เมื่อวานหาพ่อหาแม่ ช่วงนั้นนางยักษินีถือเว้นไปเฝ้าพญาเวสสุวรรณบัดนี้ ช่วงนั้นเราก็เลยโอกาสพอดี พา ผัวให้ผัวพาเมื่อออกบวชลูกวิธีทั้งขุนวิทั้งผีนะ มีทั้งสำรองบ่ หรือจังไง <laughs> วันนี้ท้องแก่แล้วเนาะย่างเมื่อก็บ่นอดบ้านพ่อหวันแม่ซ้ำ <laughs> ออกลูกลูกก็เลยออกว่าออกกับอุ้มไปว่าซั่น อุ้มไปนี่ล่ะเฮา วันนี้ทางยักษินีเบิดว่าละเฝ้าพญาเวสสุวรรณเนี่ยบัดนี้ เบิดว่าละ พอหิวแล้วบัดนี้เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเป็นกำลังหิวอาหารโอ้กูจะกินลูกอีกุณธิดาคนหน้ามาเห็นมันท้องแก่ตอนกูสิไปวะเด้งไปเฮือน นั่งกุณธิดาไปก็บ่เห็นอยู่เฮือน บ่เห็นอยู่เฮือนก็ได้ถามบ้านใกล้เรียนเคียงกันว่านางกุณธิดาไปไหนเขาบอกว่า นางกุณธิดานั้นไปคลอดลูกอยู่ที่ตระกูลของตนเองว่ะ ยักษ์ที่นี่ก็นำไปแล้วว่ะนำไปไปรอกูสินำไปกินดวกเมื่อกูหิว จองกรรมจองเวรกันยังวะ ตอนนั้นนางกุณธิดาพร้อมด้วยสามีไปถึงสระแห่งหนึ่ง ต้องการที่จะลงไปอาบน้ำชำระร่างกายแต่ผลัดเปลี่ยนกันลงไป นางกุณธิดาลง ไปก่อนให้สามีอุ้มลูกไว้ ขณะนั้นนางยักษินีก็ตามมาถึงทันทีนางกุณธิดานั้นมองเห็น รู้ว่าเป็นนางยักษินีจึงตะโกนบอกผัวว่านางยักษินีมาแล้วมันจะจับลูกของเราไปกิน พอผัวมองไปก็ ฮักตกตะลึง ตกใจ นางกุณธิดาก็ขึ้นมาจากสระน้ำอุ้มลูกของตนเองวิ่งจ้าระวันเข้าไปใน วัดเชตวันมหาวิหาร วิ่งแดนเข้าไปในวัด สมัยนั้นช่วงนั้นเป็นเวลาบ่ายภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ประชุมกันที่จะฟังพระธรรมเทศนา ประชุมกันอยู่นางกุณธิดานั้นก็อุ้มลูกของตนเองเข้าไปนั้นทางนี้ท่ามกลางพุทธบริษัท เข้าไปแทบบาทมูลของพระพุทธเจ้า กราบทูลว่าขอพระองค์จงเป็นสรณะแก่บุตรของข้าพเจ้าด้วยเถิดนางยักษินีจะมาจับไปกินเป็นอาหาร ฝ่ายพุทธบริษัททั้งหลายเหล่านั้นเห็นเหตุการณ์อภิสถานที่นั้นก็ตกตะลึงพึงพืชกันในเหตุการณ์อันเกิดขึ้น ประเดี๋ยวนั้นเองนางยักษินีมาแล้ววันนี้เฮ้ยเจ๋ง ท่าทางองอาจเดินผันผาดเข้ามาในท่ามกลางระหว่าง พุทธบริษัททั้งหลายตรงไปยังที่พระบรมศาสดา พอใกล้จะถึงแล้วพระพุทธองค์ตรัสว่าหยุด ห้ามไว้หยุดไว้ เรื่องจะเข้าไปหาเพื่อนที่เนาะ นางนั่งดงนางยักษินีพุทธเจ้าว่า นางยักษินีก็ปฏิบัติตามพระพุทธลำดับนั้นหลังจากนั้นพระองค์ก็เลยแสดงธรรม ให้แก่นางยักษินีและพุทธบริษัททั้งหลายให้ฟังว่า ธัมโม สมวิสโย แต่ ไหนไหน ในโลกนี้พระเจ้าตรัสว่าเวรย่อมไม่ระงับเพราะเวร แต่การไหนไหนในโลกนี้เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร พระเจ้าตรัส เรื่องการไม่จองเวรให้แก่นางยักษินีและพุทธบริษัททั้งหลายได้รับฟังนางยักษินีเมื่อได้สดับฟังพระธรรมเทศนา ของพระบรมศาสดาก็ได้ดวงตาเห็นธรรม ได้ดวงตาเห็นธรรม ทั้งเวทเหตุที่ตนเองได้กระทำมา ทำให้นางยักษินีนั้นบรรลุเป็นพระโสดาบันที่จะเป็นพระอรหันต์ในอนาคตตั้งข้างหน้า พระโสดาบันคือพระอริยบุคคลขั้นแรกเลย จึงจิตนั้นประกอบด้วยความเมตตาคิดอยากจะเอาทารกลูกของนางกุณฑธิดานั้นมากอดมาจูบมาดม นางมีความสลดสังเวชมีความเมตตาแต่นางกุณฑธิดานั้นไม่ยอมให้กลัวว่านางยักษินีจะจับไปกินพระเจ้ารู้ ได้บอกนางกุณฑธิดาว่าไม่เป็นไรหรอกกุณฑธิดาให้เขาไปเถอะ นางยักษินีจึงได้ กอดดมทารกลูกของนางกุณฑธิดานั้น นี่คือเหตุปัจจัยการไม่จองเวรดังนั้น นางยักษินีก็ร้องไห้กว่าจะอดตาย นางกุณฑธิดานั้นก็สงสารจึงรับไปเลี้ยงไว้ที่บ้านของตนเอง ปลูกกระท่อมต่อจากเรือนของตนเองให้อยู่ แต่นางยักษินีนั้นไม่ชอบอยู่อย่างนั้น ก็เลยทำเป็นกระท่อมยกออกไปที่หัวไร่ไปนาอย่างที่พ่อกำนันว่า งานในนี้เป็นเกี่ยวแก่กับผีหัวไร่ไปนาตายแห่ นางกุณฑิรานั้นก็ไปส่งข้าวปลาอาหาร ในวันสำคัญสำคัญเหมือนอย่างที่พวกเราไปเลี้ยงตายเฮกตั้งแต่โบราณโบราณนั่นแหละดังนั้น ทีนี้นางยักษินีนี้เป็นเจ้าตำรานะ ปีไหนฝนจะดีไม่ดีอย่างไรนั้นบอกนางกุณฑิรานั้นได้แต่งเครื่องสักการะ นางกุณฑิราก็เลยทำตามความเจริญรุ่งเรืองในการทำเกษตรกรการทำไร่ทำนาก็เลยรู้สึกว่าเป็นผลดีนี่แหละการที่ท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังกัน การไม่ผูกเวรซึ่งกันและกันดีชั่วอย่างใดจะแก้วิธีไหนดังที่อาตมาแสดงมาก็เห็นว่าเป็นการสมควรแก่เวลาจึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ พุทธา สุโข ทิตา สาธุธัมมา สุธัมมาตา สาธุสังฆาสุปฏิปติ อาโห พุทโธ อาโห ธัมโม อาโห สังโฆ อาหัง พุทธัญจา ธัมมัญจา สังฆัญจา สรณัง คาตา อุปาสิกตังเท สิง ภิกขุสังฆา สัม โมคา เอตังเม สรณังเทมัง เอตังสรณัง มุตตมัง เอตังสรณามะคัมมา สัพพะทุกขา ปมุญจาเย ยะถาภาลัง จาริยัง สัมมา สัมพุทธัสสะ สารัง
สาธุ